แม่เสร็จแล้วเอายำเพิ่มชุดหนึ่งนะคะ
อ๋อ
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากุแลค่ะปลากุแลผ้าตะไคร้ค่ะ
ปลาออกกะแลเนาะ
ได้เลย
อ๋อปลากุแลนะ
ค่ะ ปลากุแลผ้าตะไคร้ค่ะ
มันไม่คาวอ่ะพี่
ไม่คาวค่ะรับรองตัวนี้
แล้วก็ยำหอยนางรมชุดหนึ่ง มีแต่ช้อนนะได้ค่ะช้อนก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะสองเนาะ จะได้แบบถนัด เฮ้ยพี่แกจะเทแล้วไหม
ยำหอยนางรมนะคะ
ขอบคุณนะคะยำหอยนางรมชุดหนึ่งค่ะรับอะไรดีคะ เอายำนะคะ ครับ พี่สแกนของอะไรดีจ๊ะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ คนละ อ๋อ เอายำได้เลยจ้า รอสักครู่นะคะ จ้า
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
รับอะไรดีคะ ได้จ้า
คนเยอะมากครับร้านนี้นะฮะก็มีคนละครึ่งด้วยนะครับก็
แม่แล้วก็ยำหอยนางรมอีกชุดหนึ่งจ้ะ
อะไรนะลูกเนี่ย
เราชนะด้วยนะครับ
ยำหอยนางรมอีกชุดหนึ่ง
เป็นยำแปลกๆนะเป็นยำเป็นปลานะครับ
แล้วถ้าเลือกเผ็ดน้อยคนละคนแม่
มาใหม่นะครับสำหรับถนนคนเดินเจ้านี้นะฮะ
รอสักครู่ค่ะพี่ค่ะ พี่เอาเผ็ดน้อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อยู่ที่อ่าวประจวบนะฮะถนนคนเดินนะครับ
สแกนไหมคะไม่ไก่จบได้
ขอหอยปัง
เราชนะนะคะ ได้สั่งไว้ไหม เอาเป็นยำเหรอคะ อีก2 คิวนะคะ
ค่ะ
120 จ้า จ้ะ หนูขอดูใบเสร็จด้วยนะคะ
ต่ออะไรนะลูก
แล้วก็ของพี่ยำหอยนางรมกับกุ้งผ้าตะไคร้ไม่เผ็ด
ไม่อ๋อไปแล้วใช่ไหมอันนี้เจ้าใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มาแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ ใส่ถุงไว้ก่อนเลยครับ
นี่นะ
ได้ค่ะ พี่แป๊บหนึ่งนะพี่สั่งอะไร เดี๋ยวอันนี้ได้
ใช่ไหม
ไม่กล้าทำอะไรพี่เดี๋ยวมันซิง
อ๋อที่สั่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ที่หนูถามแม่ว่าพี่เอาอะไร
ไม่กล้าทำไว้ค่ะ อืม
60อันนี้ให้พี่เขาเสร็จแล้วก็เอาพี่คนนี้
จ้า
อันนี้มีแน่
60 บาทครบเครื่องกันเลยค่ะ
รับอะไรดีคะ ของแม่ค้าจะกดดูไม่ได้ก็ดูจากลูกค้า ของพี่เขาพอค่ะ
อันนี้ผ้ากุ้งของใครลูก
ของพี่ผู้ชายแต่พี่ผู้หญิงสั่งไว้
ผ้ากุ้งต่ออีกอันหนึ่ง
ให้พี่ผู้หญิงก่อน
ได้เลย
เรา
ขอบคุณนะคะ
ได้ เหลือผ้า
กุ้งอันนี้ปลา
จิ้ม
จิ้มถั่วตัดค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ค่ะแล้วก็
น้ำจิ้มถั่วตัดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
มี
ครบเครื่องพร้อมทานค่ะ อร่อยค่ะตัวนี้ เขาเรียกปลาเงี่ยนน่ะภาษาชาวบ้าน
แล้วพี่เอาผ้าอะไรกัน ของพี่ผู้ชายอะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้สั่ง
พี่เอาอะไรบ้างนะคะ หอยนางรมยำ
ไม่เผ็ดนะเผ็ดน้อยเอาเผ็ดน้ำยำอย่างเดียวหรือว่า ได้จ้ะ
ไม่เติมพริก
ไม่เติม
ไหนคะสั่งได้เลยค่ะได้แล้วเสร็จอันนี้ได้
จ้ะได้จ้ะ
กี่กล่องคะ ได้จ้า เอาอะไรเพิ่มอ่ะพี่ กี่กล่องคะกล่องนึงนะคะ ได้จ้า นะคะเดี๋ยวดูอันนี้ได้ หนูขอดูใบเสร็จด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
ก็ไม่รวมลง60 บาทนะ ก็ไม่แพงมากน่ากินครับ
หอยนางรมยำไม่ใส่หัวหอม
เออไม่ใส่
เผ็ดนะคะ ได้
เผ็ดไหมเผ็ด
สองกล่อง
หอยนางรมยำไม่ใส่หัวหอม
ขอบคุณนะคะ กล่องไม่มา ของอะไรคะ
จ้ะ
กล่องคะ
ไม่ใส่หัวหอม
แล้วก็ยำหอยนางรมอีกหนึ่งใช่ไหมคะ
เอากุ้งนะ
กุ้งผ้าตะไคร้
กุ้งผ้าปลาตะไคร้ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้เสียงอะไรเอาไหม รับอะไรดีคะดูก่อนจ้า ไม่เผ็ดเกินนะคะ
จ้ะ
ชุดหนึ่งเนาะ
จ้ะครั้งที่แล้วเผ็ดใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราแม่ค้ายังรู้ตัวเลย ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าเผ็ดไปนิดนึงใส่ลูกค้าไป ตัวนี้อร่อยนะ พอมาโดนมะนาวมันก็สุกมาแล้ว ไม่เผ็ดมากหรอกเพราะว่าเราใส่ตัวนั้นน้อย เราใส่ตัวนั้นน้อยน้ำยำนี่มัน
ไปเบตงนี่หว่า ถ้าไปเบตงหนูก็อยากไป ก็ ไม่รู้ว่า พวกกลุ่มไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกไปเบตงก็อยากไปเพราะว่า หนูก็ไม่เคยไปก็เลยอยากไปถ้าไปนะทำงานไม่อยากไปเพราะว่า ไม่อยาก
ขอบคุณที่ติดตามชมนะSunitJo Travel Channel YouTube ครับ ปลาพาตะไคร้กุ้งปลาตะไคร้ยำหอยนางรมน่ากินมากครับ ปลาประจวบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ขอดูใบเสร็จด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ